ร้อยวันพันปีไม่เคยเป็นอย่างนี้อ่ะร้อยวันพันปีไม่เคยเป็นอย่างนี้แต่พอเป็นอย่างนี้แล้วกูอดไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเราไป
กู
แอกแล้วรับไม่ได้ บ๊ายบายเรารับไม่ได้
ไปแล้วครับ
เฮ้ยเขาหยุดแล้วอุ้ยเขาหยุดแล้วเขาหยุดโอ้ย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 เหี้ยผีหลอกไอ้เหี้ยจูออนจูออนโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดินมาเดินโอ้โหเดินล่าแล้วโอ้ย
อุ้ย เหี้ยอะไร
โอ้โห โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเดินล่าแล้วโอ้โห
เฮ้ยกลัว
ไอ้ ไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะทำไมเราบอกจะไปทีแม่ง
ไม่ ไม่
ขยับเลยกูกลัวแล้ว
หยุด ทุกคนหยุด อันนี้กูไม่ตลกด้วยแล้ว อันนี้กูไม่ตลกด้วยแล้ว เหมือนอันนี้เหมือนเขาได้ยินอ่ะอันนี้เหมือนเขาได้ยินอ่ะ อันนี้น่ากลัว
เขา control จากฝันหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยอันนี้น่ากลัว
เฮ้ยเขา control จาก